Okay, here's the plan. This is Sanctuary. It's a paradise built to support and sustain multiple species. Our job is to secure as many dinosaurs from Isla Nublar as we can. We need to relocate, rehabilitate, and release them. And the truth is, we're out of time. Mount Sibo will soon erupt, and that explosion is going to return every species on Isla Nublar back to extinction. And after everything I've experienced there, I won't just sit idly by and allow these beautiful creatures to perish. We have the means, and we have the resolve. Let's save some dinosaurs.
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Jurassic World Evolution นะฮะ ก็หลังจากที่ ห่างหายไป นานเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ตอนนี้ผมก็จะกลับมา cast ให้เพื่อนดูอีกนะฮะ สำหรับ part นี้ก็จะเป็น part ของ Claire Sanctuary ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เราย้ายมา Sanctuary เรียบร้อยแล้วฮะ หลังจากที่ part ก่อนเกาะอิสลานูบาได้ระเบิดไปนะ ตอนนี้ก็ ผมก็จะ cast DLC ของ Claire Sanctuary ให้จบก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยกลับไป cast Return to Jurassic Park เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสน ภารกิจแรกของเราในวันนี้นะครับก็คือสร้างเจ้า Euoplocephalus เนี่ย ตอนนี้ได้ดิน A มานิดนึง แต่ยังไม่พอนะครับ ก็ต้องไป ขุดดิน A มาอีก ขุดฟอสซิลมาอีก โอเค เรามีทีมขุดทีมเดียวเนี่ย ตอนนี้เราก็จะ รอฟอสซิลมานะ ระหว่างรอเราก็มาเช็ค อาหารหมดตรงนี้ Ranger Team นะครับ เดี๋ยวผมอัพให้ 3 คันเลยแล้วกัน แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ด้วยให้เขา มีความชำนาญมากขึ้นนะ แบบที่เราเคยอัพใน part ก่อนเลย คำสั่งไม่ต้องเยอะ โอเค เรียบร้อย ส่ง Ranger ไป ทำการเติมอาหารให้กับไดโนเสาร์ของเรานะ <laughs> ลืมสร้างประตูให้กับ Ranger ถึงว่าไม่เข้าไปสักที โอเค ทีนี้นายก็เข้าไปทำงานซะนะ เรียบร้อยนะ เมื่อกี้มันงงตั้งนาน ทีนี้เราก็จะไปดูที่ งานวิจัยต่างๆนะ ตรงนี้ได้ฟอสซิลมาแล้ว งานวิจัย มีอะไรให้ทำบ้าง อะไรที่น่าสนใจ ขออันที่น่าสนใจที่สุด ผมอยากได้ทีมขุดอีกทีมนะ แต่ว่าโอ้โหโคตรแพงเลย ยังไม่เอาดีกว่า เอาเป็นพวกนี้แล้วกันนะ ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้าง ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะ แต่จะอัพทุกอันนั่นแหละ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป พวกนี้มันถูกที่สุดละ ในระหว่างที่รอฟอสซิลกลับมานะ ก็ เรามาสร้าง ที่ดูดตัง ตรงนี้เลยยังไม่มีจุดส่องไดโนเสาร์เนี่ย ก็ไว้ แถวๆนี้แล้วกัน จะได้มองเห็นอัลเบอร์โตซอรัสของเราเนี่ย ซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มีตัวเดียวที่เราเก็บมาจาก part ที่แล้วนะ หลังจากที่ภูเขามาระเบิดนะ ต่อเส้นทางออกไป ให้เชื่อมต่อกับด้านหน้า ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์กลับมาแล้ว น่าจะขนฟอสซิล มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกัน โอเค ได้มา2อันนะ นี่แหละผมถึงอยากได้ทีมขุดอีกทีมนะ เพราะมัน ขุดมาได้ค่อนข้างน้อย แต่ว่าด้วยจำนวนตังค์ตอนนี้นะ ก็ต้องเอาอะไรที่มันสำคัญมากกว่า อาเขตดีไหม เพราะว่าอาหารเราก็มีแล้วนะ แล้วก็ ขายของ gift shop อะไรเราก็มีแล้ว เดี๋ยว arcade แล้วกัน เพราะว่าจะได้เพิ่มความสนุกให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ย Storm Defense ก็อยากได้นะ แต่ว่า ตังเหลือ 20,000 ตอนนี้ ไม่น่าไหว ต้องค่อยๆทำนะตอนนี้ เหมือนเรามาสร้าง park ใหม่ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะ ซื้ออะไรก็ไม่ได้ ตอนนี้ได้ จีโนมของ ยูโอโปรเซฟาลัสเรียบร้อยนะ แต่ว่าเราต้องปรับให้เรตติ้งมันสูงกว่า 65% นะ จะได้ ถึงจะผ่าน ไม่น่าจะถึงตอนนี้ เพราะว่า DNA มันยังไม่สมบูรณ์ แล้วก็ เรายังไม่สามารถปรับอะไรได้มากนะ เพราะว่า งานวิจัยยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ ซึ่งก็มันติดอย่างเดียวนี่แหละก็คือตังค์ ไม่มีตังค์นะ ซื้ออะไรไม่ได้เลย ก็คงต้องรอต่อไปนะ ในระหว่างนี้มาดูกันที่ภาพรวมของ park ของเรานะว่าขาดอะไรบ้าง รายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คล้ายๆเศรษฐกิจบางประเทศเลย เราต้องสร้าง อาหารน้ำแล้วก็ gift shop ห้องน้ำเนี่ย ที่เราขาดอยู่ อันนี้ห้องน้ำ เขียวเป็นห้องน้ำก่อนแล้วกัน กลัวว่าคนที่มาเดินนี่จะปวดอึปวดฉี่นะ อาหารไปซื้อด้านบนก็ได้ เราพอมีอยู่ โอเคเรียบร้อย เหมือนจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ นำฟอสซิลกลับมาแล้วนะ ได้มา2อัน เต็มๆมีแต่เสียตังค์ ไม่ได้พวกของมีค่ามาเลย อ่ะห้องน้ำเราเสร็จแล้วไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับเสียตังค์อย่างเดียว ซึ่งก็ เอาไว้อำนวยความสะดวกนะ staff เยอะก็ไม่ดีนะเปลืองตังค์ เอาไว้คนเดียวก็พอนะครับตรงนี้มีคนเข้าแค่67คนถือว่าไม่เยอะ คนยังไม่เยอะตอนนี้ยังไม่มีอะไรดึงดูดเลย มีแค่ไดโนเสาร์จาก park เก่านะก็เป็น เจ้าอัลเบิร์ตที่ดึงดูดเรตติ้งเยอะกว่าเพื่อนนิดนึง ไอตัววายร้ายที่เราเคย ปวดหัวกับมันใน part ก่อน นี่ถ้าผมสร้าง T-Rex ด้วยเนี่ย ผมว่าน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเลยนะ และก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่างบในการสร้างมันเยอะมากนะตอนนี้มีตังค์แค่100,000เดียวเอง คงไม่พอนะต้องรอต่อไป ต้องใจเย็นนะ part นี้เหมือนเรามาเริ่มต้นใหม่ อ่ะมีไดโนเสาร์ติดเชื้อ เป็นโรคบางอย่าง คือเจ้าอัลเบิร์ตนะ ส่ง ranger ไป เป็นโรคที่ไม่รู้จักนะต้องไปวิจัยก่อน ยังรักษาไม่ได้ นี่ไง tuberculosis bacteria นะ จากนั้นก็เดี๋ยวรอให้วิจัย วัคซีนเสร็จนะเดี๋ยวเราค่อยไปฉีดกัน ระหว่างนี้ก็มาปรับในเรื่องของ รายรับรายจ่ายตรงนี้ก่อนนะให้ได้ตังค์เยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้ตังค์ขึ้นช้ามาก อะไรที่สามารถปรับได้นะตอนนี้ก็ ปรับไปก่อน ได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดี อันนี้สูงสุดเท่าไหร่วะเนี่ย ฟอสซิลมาพอดีแป๊บ ได้อัลเบอร์โตซอรัส ไม่เอา <laughs> ขายทิ้ง เอาตังค์ก่อนตอนนี้ ไม่ไหว ส่งทีมขุดไปจุดเดิมนะ เพราะว่ายูโฟรเซฟาลัสของเรานี่ยังไม่เสร็จ เฮ้ย ตอนนี้เพิ่มเป็น 882 900 เฮ้ย รู้สึกว่ารอบนี้จะคนเริ่มจะมาเยอะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ กำไรขึ้นมานิดนึง แล้วเป็นโรคอีกแล้ว ใครกัน วิจัยเสร็จเรียบร้อยด้วยนะ ไปฉีดเลย เอ้ย เดี๋ยวเอาเครื่องบินไปฉีดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันทำลายรถเรานะ <laughs> อัปเดตใหม่เครื่องบินมันฉีดได้ด้วย เกือบลืม เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ ยาสลบ ปล่อยเครื่องบินเขาทำงานไปนะ ทำงานง่ายกว่ากับไดโนเสาร์ดุๆแบบนี้ แล้วอัปเกรดเครื่องบินหรือยังวะ เฮ้ย ยังไม่อัพนะฮะ อัพเลยแล้วกัน ทำมันกับหน่วยเรนเจอร์เลย ผมจัดเซตนี้ตลอดนะฮะ มันควบคุมง่ายดี สีมี2สีไม่เปลี่ยนแล้วกัน ตอนนี้มีตังค์ขึ้นมานิดนึงนะ 200,000 น่าจะสร้างอะไรได้บ้างแล้ว สร้างอะไรดี ฟาสต์ฟู้ดแล้วกัน เอาไว้ข้างห้องน้ำนะ จะได้อำนวยความสะดวกเดินง่ายๆ
No diseased dinosaurs detected.
ไม่ต้องเดินไกล กินเสร็จก็ ใครปวดใครท่อตรงก็ <laughs> วิ่งเข้าเลย เก็บตังค์ตั้งนานนะ <laughs> ไม่กี่วินาทีเหลือ 80,000 ผลาญงบยังกับนายกบางประเทศนะเราเนี่ย <laughs> โอเค จากนี้ก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นนะฮะ ลงทุนนิดนึง แต่กำไรเพิ่มแน่นอนหลังจากที่เราสร้าง ฟาสต์ฟู้ดเสร็จ
Extracting species profile.
Database error.
Although delicious in a curry or roast with mint jelly, this mammal can also be enjoyed raw and is the principal source of protein for carnivores in the park.
ไอ้เครื่องนี้น่าจะปรับราคาได้บ้างนะ ค่าเข้า ไม่เหมือนภาคก่อนนะ ภาคก่อนมี เซลเบิร์ดของเรานี่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
Ladies and gentlemen,
หมุน กล้องลงไม่ได้ด้วย
are you hungry or thirsty?
กำลังจะกินอาหารนะ
Visit our new fast food restaurant.
เจ้าแพะน้อย ง่ำเรียบร้อย ไม่คิดจะเดินหนีวิ่งหนีเลย โอเคไปดูกันที่สัตว์กินพืชนะเป็นยังไง หายไปไหนหมดวะสัตว์กินพืชเราเนี่ย มีไม่กี่ตัวครับ4ตัวเองที่รอดจาก อิสลานูบลา ได้อะไรมาบ้างฟอสซิล โอเคได้ยูโปรเซฟาลัสมานะอัลเบอร์โตขายไป เอาตังไว้ก่อน 70% แล้วนะครับสำหรับจีโนมของยูโปรเซฟาลัส ผมว่าเราไปเพิ่มไอ้ตรงนี้ดีกว่าที่เป็นยีนของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะที่ จะ add เข้าไปในจีโนมของมัน ผมว่านกนี่แหละเรตติ้งดีสุดมันฉลาดนะ โอเคตอนนี้ได้ตังค์แล้วนะเดี๋ยวเรามาสร้างอะไรเพิ่มดีกว่า โบลิ่ง เฮ้ย gift shop เลยมาเลย gift shop ต้องขายของก่อนช่วงนี้มีอาหารเสร็จควรมีอะไรขายบ้าง โอเค เหลือตังค์180,000สร้างได้อีกนะ วิ arcade อีกนิดเดียว โอเคเรียบร้อยได้ตังค์แล้ว จัดมา มีของกินมีของซื้อของขาย ควรมีของเล่นด้วย โอเค ตอนนี้ก็ปรับให้ ได้กำไรนะ เราไม่ขายแพงมาก ได้กำไรอยู่400 500เมื่อกี้500ขึ้นมาโอเค510 บาท510 ดอลลาร์นั่นแหละ
Ladies and gentlemen,
ตอนนี้ก็ปรับเหมือนกันนะ
find the perfect gift at our new souvenir shop.
ต้องปรับทุก อัน ไม่งั้นเราจะขาดทุนต้องดูดีๆ โอเคก็ประมาณ300นิดๆนะสำหรับ gift shop ตอนนี้ก็รอ arcade
Ladies and gentlemen,
โอเค
raise your high score at our new arcade.
ง่ายๆฮะก็คือปรับ total ให้มันสูงๆเข้าไว้ ซึ่ง ตรงนี้น่าจะ300เท่านี้ก็ได้กำไรนะ ผมลืมทีมขุดไปเลย เสียเวลาไหมเนี่ยถึงว่าเงินไม่เพิ่ม โอเคก็เดี๋ยวไปดู Euoplocephalus นะว่าเรตติ้งเขาจะถึงหรือยัง 65 นะต้อง ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ยังปรับอะไรไม่ได้เลย ใส่ DNA นกเข้าไป 59 ยังไม่พอนะ ยังปรับอะไรไม่ได้เลย ต้องไปวิจัย DNA ของ สิ่งมีชีวิตตัวอื่นกันต่อนะเพื่อได้เอามาปรับใช้ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับในระหว่างนี้ทีมขุดเขาก็จะ ค่อยๆขุดฟอสซิลมาเพื่อเพิ่มจีโนมให้กับ Euoplocephalus มันก็ได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็เรตติ้งเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็ อัพไปก่อนแล้วกัน ยิ่งเราอัพ ยีนเยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็ยิ่งมีตัวเลือกในการปรับเรตติ้งเยอะเท่านั้น โอเควิจัยยีนค้างคาวเรียบร้อยนะครับโคโรนา <laughs> ไม่ใช่นะ มาดูซิว่าเราปรับใช้ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้นะช่องนี้อันนี้ก็ยังไม่มีค้างคาว อ้าว แล้วอัพไปเมื่อกี้สรุปก็คือไม่ได้นะมันต้องจะอยู่ช่องอื่น ซึ่งมันล็อกอยู่ ไม่ได้ก็เท่ากับ ยังเหมือนเดิม 59 เรตติ้งเหมือนเดิม ก็ต้องไปวิจัยอย่างอื่นนะ ทีมขุดยังไม่มา รอบนี้เราจะวิจัย ตัวอะไรดีเอ่ย เต่าไหม เฮ้ยเอานี่ดีกว่า คอมโมโดเนี่ย โอเคในระหว่างนี้จีโนมก็มา อาเบโตขายเอ้ยไม่ดีกว่า 20,000 เอง อยากได้ทีมวิจัยเพิ่มอ่ะ ปาด 900,000 นบ <laughs> เรามี 200,000 เองไม่พอ ถ้าเราวิจัยเพิ่มแล้วก็มีทีมขุดเพิ่มนี่เราจะได้ตังค์เร็วนะ ทีมขุดนี่สำคัญกว่าต้องเอาทีมขุดก่อน ดูซิว่าเราอัพอะไรได้ไหมหลังจากที่อัพคอมโมโดมาแล้ว ไม่ได้ไม่มีในช่องนี้ไม่มีในช่องนี้เหมือนกัน โอเคยังเหมือนเดิมนะ ซึ่งก็ต้องไปที่ตัวอื่นตัวเลือกอื่น ขออภัยที่บางทีจำไม่ได้นะไม่ได้เล่นนาน จำไม่ได้ว่าตัวไหนมันอยู่ช่องไหนละ เฮ้ย อันนี้ผมจำได้จระเข้มันอยู่ช่องที่เป็นรูปเกราะเนี่ย defense ต่อไปเอานกดีกว่า ผมจะอัพให้หมดเลยแล้วกัน ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอนะ คงต้องใช้เวลานานสักครู่ เดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกันนะ ผมจะอยู่ห้องนี้อีกสักระยะหนึ่งเลย และแล้วยีนของสิ่งมีชีวิตที่เราได้วิจัยนะครับ ก็ครบสักทีนะ ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปสร้างสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ายูโพรเซฟาลัส ที่เราค้นคว้ามาอย่างยาวนาน ตังไม่พอ <laughs> เดี๋ยวก็น่าจะพอนะ เดี๋ยวปรับลองดูก่อน เอ้ย อันนี้ 64 แล้วว่ะ โอ้โห นกตัวเดียว 73 เลยนะ เยอะเยอะ แล้วก็ status ต่างๆก็ดีกว่าพวกอื่นด้วย งั้นผมเอานกแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ Habitat นะ ที่อยู่อาศัยยังไม่มีให้ปรับ อันนี้ stress ความเครียดนะฮะ คล้ายๆ Comfort ยังปรับไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวรอตังค์สักครู่ ตรงนี้ก็ต้องปรับด้วยนะ เพิ่มให้มันมีโอกาสรอดสูงขึ้นนะ โอเค ใส่ 3 อันไปเลย ทีนี้ไดโนเสาร์ของเราก็จะมีโอกาสรอดมากขึ้น รอตังค์ 500,000 นะครับ สักครู่ ทีนี้เราไปดูที่ทีมขุดนะได้อะไรมาบ้าง มีของมีค่าไหม โอเค จีโนม อันนี้ไม่ใช้ขายไป เราต้องทำภารกิจก่อน ได้ตังค์ครบหรือยังวะเนี่ย เช็คก่อนนะ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ โอเค ตรงนี้เราเพิ่มมา โอกาสรอดเพิ่มขึ้นนะ เกือบ 80% เลย
Stand by.
ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับ โอกาสรอดค่อนข้างสูงนะ เย้ เสร็จแล้วไดโนเสาร์ตัวใหม่ของเรา เปิดประตูรอไว้เลย มาดูกันนะครับว่ามันจะน่ารักแค่ไหน ออกมาแล้ว รูปร่างคล้ายๆกับแองไคโลซอรัสนะเพราะว่าเขาเป็นญาติกัน แต่ตัวนี้จะมีความเหมือนกับหนอนดักแด้นิดนึงตรงปล้องด้านหลัง <laughs> มันไม่ใช่ปล้องนะ มันเป็นผิวหนัง เสียงร้องน่ารักด้วย
We are pleased to welcome the Euoplocephalus to the park.
เป็นยังไง ตัวนี้ต้องการโซเชียลนะ สงสัยต้องสร้าง เพิ่ม
All right, now make sure our new friend is comfortable in her enclosure.
เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็ทำให้เพื่อน ใหม่ของเรา มีความสุขในกรงของเขานะ งั้นก็ไม่ยากนะ ก็คงต้อง อย่าให้เขาอารมณ์เสียนะครับ ตอนนี้ comfort กำลังลดลงเรื่อยๆ 98 97 แต่ตอนนี้มันลดช้านะ ซึ่งเราน่าจะสร้างเพื่อนเขาทัน ไม่ยากฮะ เดี๋ยวดูหน้าตาเขาจะชัด รูปร่างก็ ไม่ใหญ่มากนะ ดูเป็น แองไคโลซอร์ที่มีขนาดกระทัดรัดแล้วก็แข็งแรงนะ หางลูกตุ้มค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ โอเค ตอนนี้ผมจะขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เราจะมาต่อกันใน part หน้านะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ